นักชกสปปลาว สุดทน แชร์กัมพูชาโกง โบกาตอชิงแชมป์อาเซียน แต่ทำได้แค่ทำใจยอมรับ พร้อมบอกว่าซีเกมเอาใหม่นะครับ เราไปดูกันว่าทำไมนักชกชาวลาวคนนี้ถึงโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวแบบนี้นะครับ เราไปดูกัน
ละโบยบิน มีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง
สบายดีสวัสดีพี่น้องป้องป่ายมดสุโขสุขคนมาพบกับสมจิตละบวยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ส่วน อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบ นั้นนะครับ สมจิตได้นำเสนอเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่าเจ้าชายแห่งซาอุดิอาระเบียบอกว่ามวยไทยนั้นเป็นศิลปะป้องกันตัวที่น่าสนใจและดังไกลไปทั่วโลก ทุกคนทั่วโลกนั้นรู้จักมวยไทยและใน อี พี นี้สมจิตจะมานำเสนอเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่านักชกสปปลาวสุดทนแชร์กัมพูชาโกงโบกาตอชิงแชมป์อาเซียนนะครับ แต่ก่อนจะเข้าเรื่องราวรายละเอียดในวันนี้สมจิตขอเกริ่นไว้ก่อนว่าในวันนี้สมจิตจะมานำเสนอสองประเด็นด้วยกัน หนึ่ง จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับนักชกสปปลาวสุดทนแชร์กัมพูชาโกงโบกาโตชิงแชมป์อาเซียน สอง จะเป็นมุมมองของชาวลาวและชาวไทยนะครับ และต่อไปนี้คือรายละเอียดของเรื่องราวในวันนี้จะมีรายละเอียดอย่างไรนั้นเราไปติดตามดูกันนะครับ และขอแจ้งไว้ที่นี้นะครับแหล่งข่าวต้นฉบับมาจากข่าวสดซึ่งก็เป็นสำนักข่าวชื่อดังของประเทศไทยนั่นเองนะครับ หลังจากที่มีข่าวว่ากัมพูชาได้จัดการแข่งขันกีฬาโบกาตอชิงแชมป์อาเซียนครั้งที่หนึ่งเพื่อเป็นการทดสอบและเตรียมความพร้อมก่อนที่จะจัดการแข่งขันในศึกซีเกม สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้โดยชิงชัยทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เหรียญทองและมีชาติที่เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สี่ ประเทศคือกัมพูชา สปปลาว เวียดนามและฟิลิปปินส์ กัมพูชากวาดเหรียญไปเกินครึ่งโดยมีผลงาน สิบเอ็ด เหรียญทอง สิบ เหรียญเงิน สิบสอง เหรียญทองแดง ขณะที่อันดับสองลาวคว้าไปได้ ห้า เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน สิบสอง เหรียญทองแดง ตามด้วยอันดับที่สาม เวียดนามคว้าได้ สาม เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดงนะครับ และอันดับที่สี่เป็นของฟิลิปปินส์คว้าได้ สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดงนะครับล่าสุดหลังการแข่งขัน สุริชัย สิงห์สวัสดิ์นักกีฬาจากสปปลาว ซึ่งเคยค้ามมาชกมวยในไทยในชื่อเหลี่ยมเพชรน้อย ศิษย์บอยสกล ได้โพสต์ข้อความบท เฟซบุ๊ก ระบายความรู้สึกของตนเองว่าตนเองควรจะได้แชมป์ในการแข่งขันครั้งนี้ แต่การเจอกับเจ้าภาพทำให้ต้องผิดหวังทั้งๆที่ทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับ โดยโพสต์แรก สุริชัย ได้โพสต์ว่าแพ้แบบบ่น่าเชื่อแต่ก็ต้องยอมรับการตัดสินของกรรมการแล้วซีเกมจะเอาคืนใหม่นะครับจากนั้นเจ้าตัวได้นำคลิปการแข่งขันในรอบชิงซึ่งเจ้าตัวอยู่ในมุมแดงกับนักกีฬากัมพูชามาเพื่อให้แฟนๆได้ตัดสินพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าได้แต้มแต่ไม่ชนะงงเลยนะครับนอกจากนี้ชูริชัยยังตอบคอมเมนต์เพื่อนๆที่เข้ามาปลอบใจว่าเจอกับเจ้าภาพเขาไม่ให้ชนะนะครับก่อนหน้านี้ท่านชัยยาซอนได้ออกตัวชัดเจนว่าสนับสนุนการแข่งขันกีฬากุนขแมร์และตำหนิฝั่งประเทศไทยมวยไทยว่าก็ปีกุนขแมร์มาตั้งหากนะครับผมต่อกับประเด็นดังกล่าวนะครับก็มีทั้งชาวลาวและชาวไทยเข้ามาแสดงความคิดความเห็นมุมมองที่แตกต่างกันออกไปนะครับเรามาเริ่มจากมุมมองของชาวลาวเสียก่อนนะครับชาวลาวคนแรกให้มุมมองว่าเอาใหม่ในสายตาท่านผู้ชมเจ้าชนะแน่นอนนะครับเรามาต่อที่มุมมองที่สองจากชาวลาวคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่างงเลยพี่พ่ายแพ้เพราะเต้นไม่สวยหรือเปล่านะครับเรามาต่อที่มุมมองที่สามจากชาวลาวคนนี้นะครับชาวลาวคนนี้ให้มุมมองว่าสุดยอดแล้วพี่ได้ใจคนดูไปเต็มๆนะครับเรามาต่อที่มุมมองสุดท้ายจากชาวลาวคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าศึกษากติการะเบียบการแข่งขันแบบไหนได้คะแนนเอาใหม่สู้ๆนะครับก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับสุริไซนะครับเรามาต่อที่มุมมองที่ห้าจากชาวไทยคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าเปลี่ยนใจถอนนักกีฬาเข้าร่วมซีเกมยังทันนะนะครับเรามาต่อที่มุมมองที่หกจากชาวไทยคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าแข่งจริงซีเกมจะถูกโกงมากกว่านี้คาเมนเมาหมดแน่ๆนะครับเรามาต่อที่มุมมองที่เจ็ดจากชาวไทยคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าไปอวยเขาก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเองจะชนะนะครับหรือเขาจะไม่โกงนี่ไปอวยเขาเองอ่ะทำไมอ่ะอวยแล้วเขาต้องให้ชนะงี้เหรอบางทีคาเมนอาจจะเก่งจริงๆก็ได้เพราะมันเป็นของคาเมนนี่นะครับเรามาต่อที่มุมมองที่แปดจากชาวไทยคนนี้นะครับก็ให้มุมมองว่าประเทศหนึ่งก็หัวอ่อนเชื่อคนง่ายอีกประเทศหนึ่งแวะกัดคบไม่ได้และก็มาอยู่ด้วยกันนะครับเรามาต่อที่มุมมองที่เก้าจากชาวไทยคนนี้นะครับก็ให้มุมมองว่าดูก็รู้แล้วว่าอันนี้เขาซ้อมแผนโกงนะครับก่อนใช้จริงตอนซีเกมนะครับเรามาอัดท้ายด้วยมุมมองสุดท้ายจากชาวไทยคนนี้นะครับก็ให้มุมมองว่าอย่าไปโทษเขาโกงมันไม่ใช่กีฬาของลาวมันคือกีฬาของเขมรเขาจะตั้งกติกาอย่างไรก็ได้ฝึกกีฬาสากลที่เขาเล่นและมีแข่งกันทั่วโลกดีกว่านะครับนั่นก็เป็นมุมมองของชาวลาวและชาวไทยนะครับก็คิดว่าทางนักกีฬา แข่งขันโบกาตอครั้งนี้ทำดีที่สุดแล้วนะครับแม้จะแพ้บ้างชนะบ้างได้เหรียญทองบ้างและได้เหรียญทองแดงได้เหรียญเงินบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับคราวหน้าเอาใหม่ซีเกมก็ยังมีโอกาสที่จะเอาคืนหรือว่าคว้าชัยชนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับขอให้ต่างเจ้าภาพซีเกมก็คือกัมพูชาปฏิบัติตามกติกาให้ความเป็นธรรมแก่ชาติสมาชิกอาเซียนที่เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ด้วยและหวังว่า จะไม่ให้ทุกๆชาติที่เข้าร่วมผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ นั่นก็เป็นมุมมองของชาวลาว ชาวไทยและสมจิตนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆทางบ้านมีมุมมองอย่างไร ที่แตกต่างจากนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองซื้อได้ขายมานขอให้มีความสุขในชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวและชีวิตการทำงาน และในวันนี้ถ้าผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก่อนจากกันในวันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าเจอกันนะครับ